เพื่อนๆ ขอเป็นคลิปยาวสักคลิปนะคะ แม่นันจะเอาวิวไปฝากจ้า
เหลียแล้วก็ไปตัดหญ้าเลาคือเก่า
คุณอะพระเอกแม่บู๊ย
นี่ก็ซื้อพร้อมกันนี่ซื้ออยู่นครพนมนำกันเพิ่นเพิ่นลืม
อ่าเอา วิวสวยๆไปฝากนะคะ
คิดว่าอยู่
ปาดบ่มาเห็นจักเทีย งามหลายงามหลาย
มาเห็นเด้กูไปซื้อรถภายนอก
เบิ่งค่ะ
ตะกี้เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี้มา อาทิตย์ละอาทิตย์ละสองเที่ยว
<laughs> ถ่ายเอาแม่ดอง ลูกสะใภ้กับลูกสาว พาขึ้นมาเอ้าทางคุณก็มีอีกจน
อ๋อเขายังว่าฟังว่ามันหลาย
อ่าทางพี่ก็มีอีกจ้านี่ค่ะ
มาท่าไร่ของ
จุดชมวิวฮะ
ท่าไร่ของคือ
เอาเมียถ่ายวิดีโอเอาวิวไหม เดี๋ยวเดี๋ยว พอสามนาทีก่อน งามมากเลย
ไทย ไทยสูงแล้ว
สวยมากเลย พูน เอาสิพาไปนอนเกาะคุณจามาแรง ขอบคุณนะคะ